สวัสดีครับ เอฟ ซี IZE Used Car ครับผม วันนี้ผมมีรถดีๆ มานำเสนอนะครับผม จัดให้ตามคำเรียกร้องนะครับผม ใครที่อยากได้ Toyota Corolla Altis Gen ที่ สอง หรือหน้าแบนเครื่อง หนึ่งจุดหก ตัว G นะครับ จัดมาให้แล้วนะครับผม ตอนนี้ในสต็อกเรามีแต่เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับ คันนี้จัดเครื่อง หนึ่งจุดหก มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างนิ่มเงียบนะครับผม ภายในเป็นเบาะหนัง ดิสเบรกสี่ล้อ แอร์แบ็กสองใบที่พวงมาลัยและฝั่งคนนั่งข้าง ไม่เคยติดแก๊ส บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำเป็นจมน้ำ สีสันมีเพียงริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผม ได้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก ปี สองพันแปด สภาพดีๆ อึดถึกทน พร้อมใช้งาน เราเก็บ ซ่อมบำรุงให้แล้ว พร้อมเอาไปใช้งานกันได้นะครับผม คันนี้สิ่งที่เก็บไปนะครับ ขัดเคลือบสีให้ใหม่ทั้งคันนะครับผม สายฝากระโปรงท้าย ที่เจ้าของเก่าเสียมา เราจัดการเปลี่ยนให้แล้วนะครับ แท่นเครื่องเก็บให้แล้ว ช่วงล่างเก็บให้แล้วนะครับ เอาไปเรียกได้ว่าใช้งานกันได้เลยนะครับผม สีสันสวยงามนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนภายในกันบ้างนะฮะ ออติสเป็นรถที่อึดถึกทนและได้รับความนิยมนะครับผม เนื่องจากอะไหล่ไม่แพง ทนทานนะครับผม และคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันใช้งานได้ครบ ปรับข้างไฟฟ้า พับไฟฟ้าใช้งานได้ครบ เกียร์ออโต้เดิมจากโรงงาน เป็นรถบ้านแท้ๆ ทะเบียนเดิมตั้งแต่ป้ายแดงออกห้างมาอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะครับ สภาพเบาะหนังมีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้าง ทั่วไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ โดยรวมยังสวยงาม คันนี้ไมล์วิ่งมา สองแสนสี่ร้อย กว่ากิโลนะครับ ได้มาแบบนี้เลยนะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันบ้างนะฮะ ด้านท้ายกว้างขวางนั่งสบายนะครับผม เบาะหนังยังอยู่ในสภาพที่ดี มีเพียงริ้วรอยตามการใช้งานของหนังบ้างทั่วไปเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผม นี่นะฮะ ใครที่หาอยู่นะครับ และพลาดคันก่อนๆนะครับ เห็นคลิปคันนี้แล้วรีบจับรีบจองนะครับ ถ้าถูกใจนะฮะ ด้านท้ายกว้างขวางใส่ของได้เยอะนะฮะ ซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่มีการแต่งสีแต่อย่างใดนะครับ ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับผม นี่นะฮะ สวยงามนะครับ เม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานทุกอย่างอยู่ครบนะฮะ ยางอะไหล่แม่แรงต่างๆ มีมาให้ครบนะฮะ ไม่มีรอยเจาะติดแก๊สแต่อย่างใดนะครับ หลุมอะไหล่ยาแนวเดิมจากโรงงานสวยงามนะครับผม นี่นะฮะ เดี๋ยวเรา ก่อนจะไปดูห้องเครื่อง เดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์คกันสักนิดนึงนะครับผม เอฟ ซี หลายท่านขอมานะครับ ว่าช่วยดึงยางให้ดูหน่อย อ่ะจัดให้ครับผม นี่นะฮะ อาร์คเดิมอยู่ครบนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ นี่นะฮะ ดึงให้ดูเลยนะฮะ ไม่มีหมกเม็ดแน่นอนนะครับ นี่นะครับอยู่ครบทุกจุดนะครับผมใครที่ดูรถไม่เป็นนะครับสามารถพาเพื่อนพาช่างมาช่วยตรวจสอบมาช่วยเช็คได้เลยนะครับผมเรากล้าการันตีนะครับว่าเราเก็บงานทุกอย่างให้ครบไปพร้อมใช้งานแน่นอน สตาร์ททีเดียวติดนะครับเครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับผม นี่นะฮะ อันนี้สตาร์ทอยู่นะฮะ คันนี้นะครับยางเป็นโอตานิ อี เค พัน ปีใหม่ๆนะครับดอกหนาๆเอาไปใช้งานกันได้อีกหลายปีเลยนะครับ นี่นะฮะ วิ่งกันได้อีกหลายหมื่นโลเลยนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับผมคานเคินเดิมจากโรงงานนะครับผมนี่นะฮะ ซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานทุกอย่างอยู่ครบนะครับฝากระโปรงเดิมป้ายมอกเดิมก็ยังอยู่โตโยต้าก็ยังมีอยู่นะครับเดิมๆเลยนะฮะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับผมน้ำมันเครื่องใสๆเลยนะครับนี่นะฮะ ไม่ไอไม่ควันเลยนะครับ เครื่องไม่เคยติดแก๊สนะครับผม เดินนิ่งเรียบ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างนะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับ ภายในก็แอร์เย็นฉ่ำนะครับไม่ส่งไม่สั่นเลยนะครับผมรอบเดินนิ่งเรียบนะครับผม มีแอร์แบ็กฝั่งคนนั่งข้างมีแอร์แบ็กที่พวงมาลัย ไฟส่องสว่างแผนที่ใช้งานได้ครบนะครับวิทยุนะครับเป็นแบบสองดินนะครับที่เจ้าของเก่าเปลี่ยนมาให้เรานะครับภาษีไม่ขาดนะครับเอกสารมีครบพร้อมโอนเลยนะฮะ เอาไปในราคาแค่แสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับ ออกห้างตัวนี้แปดแสนกว่าบาทนะครับแปดแสนเกือบเก้าแสนบาทนะครับผมปัจจุบันเหลือแค่แสนกว่าบาทนะครับ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นิดๆเองนะครับได้รถคุณภาพดีๆไปใช้งานกันนะครับผมอึดถึกทนนะครับประหยัดนะครับ ไม่ปวดหัวนะครับซื้อไปใช้งานนะครับไม่ได้ซื้อไปซ่อมนะครับผมคอนเซปต์ร้านเรานะครับรถทุกคันต้องซื้อไปใช้งานนะครับไม่ต้องซื้อไปซ่อมนะครับเพราะเราตรวจเช็คตรวจสอบทุกอย่างซ่อมบำรุงทุกอย่างอะไรเสียช่างบอกต้องเปลี่ยนผมจัดการเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับผม นี่นะฮะ เอาไปเรียกได้ว่าใช้งานกันได้เลยนะครับผม ใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก ตัว G ไม่เคยติดแก๊สแบบนี้นะครับผมปี สองพันแปด นะครับอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองนะครับผมกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์สามารถส่งได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับอยากได้รถตอนไหนนัดกันได้นะครับขอเพียงมัดจำนะครับผมชอบถูกใจนะครับไม่สามารถมาดูรถก็โอนมัดจำได้นะครับแล้วก็วิดีโอคอลดูรถได้มีรถจริงพร้อมขายจริงแน่นอนส่งจริงทุกเคสนะครับผมเห็นได้ชัดนะครับเครดิตชัดเจนนะครับหรือใครอยากมาทดลองขับได้มา ที่หน้าร้านได้เลยนะครับ มาทดลองขับแล้วขับกลับไม่ได้ มีบริการส่งให้ทั่วประเทศเหมือนเคยนะครับผมพาพาเพื่อนพาช่าง พาคนที่รู้เรื่องรถมาดูได้นะครับ ยินดีให้ตรวจสอบนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมเราจะหารถดีๆมาบริการพี่ๆ เอฟ ซี ต่อไปนะครับผมสัญญาว่าจะคัดแต่รถสวยๆนะครับ มีคุณภาพเก็บงานให้ถึงๆนะครับ เอาไปเรียกได้ว่าให้ใช้งานอย่างมีความสุขนะครับผมขอบคุณครับ